Hello students, welcome to English class. สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษ with ครูอ้นค่ะ บทเรียนที่ครูอ้นนำมาฝากในวันนี้นะคะ อยู่ในบทที่ 2 นั่นเอง Unit 2 In my backpack เรายังอยู่ในบทที่ 2 นะคะ และเนื้อหาในวันนี้เนี่ย เป็นเรื่อง conversation time นั่นก็คือบทสนทนานะคะของบทที่ 2 นั่นเอง จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้น นักเรียนเตรียมหนังสือ Super Kids ขึ้นมาด้วยนะคะ และก็เปิดไปบทที่ 2 เลย อยู่หน้าแรกเลยนะคะ ก่อนอื่นเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ย เราได้เรียนรู้คำศัพท์ไปอยู่ 10 คำจำได้ไหมคะ นักเรียนได้กลับไปทบทวนกันไหมเอ่ย ถ้ากลับไปทบทวนเนี่ย นักเรียนจะต้องออกเสียงตามได้อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราลองมาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ
Unit 2. In my backpack. Talk about it. Pages 12 and 13. A. Listen, point, and repeat.
Suitcase. Toothbrush. Camera. Flashlight. Journal. Passport. Ticket. Mine. His. Hers.
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการทบทวนคำศัพท์ นักเรียนได้ออกเสียงตามกันไหมเอ่ย อย่าลืมออกเสียงตามกันเยอะๆนะคะ เราจะได้คุ้นชินกับสำเนียงและภาษาของต่างชาติ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนบทสนทนากันเลย บทสนทนาวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ 4 dialogue ตามนี้เลยนะคะ จะมีอยู่ 4 สถานการณ์ ซึ่ง 4 สถานการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในที่ที่เดียวกันนะคะ และเกิดขึ้นที่ไหน เราลองสังเกตดูนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตดีๆเนี่ย แต่ถ้าใครเคยไปสนามบินนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก่อนอื่นเลยครูอ้นขอเล่าก่อนว่า การไปสนามบินหรือการเดินทางไปต่างจังหวัด อย่างเช่นภาคเหนือภาคใต้โดยต้องนั่งเครื่องบินเนี่ย หรือไปต่างประเทศนะคะ เราจะต้องอาศัยเครื่องบินและเราก็จะไปขึ้นที่สนามบินนะคะ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็มีสนามบินอยู่มากมายเลย และที่เป็นจุดศูนย์กลางที่ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่มาขึ้นเนี่ย ก็จะเป็นอยู่ที่ดอนเมืองหรือไม่ก็ที่สุวรรณภูมิใช่ไหมคะ ตรงนี้คุณครูอ้นเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์การเดินทางไปต่างประเทศเหมือนกันเนาะว่าการเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยมีขั้นตอนอย่างไร ขอเล่าคร่าวๆนะคะ การเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราซื้อตั๋วแล้วเดินขึ้นเครื่องเหมือนเราซื้อตั๋วรถเมล์หรือรถตู้นะคะ ซึ่งเวลาเราขึ้นเครื่องบินเนี่ยความเสี่ยงมันก็ย่อมสูงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการตรวจทานการเช็คอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ อันดับแรกเนี่ยที่เราไปถึงสนามบิน เราก็ต้องได้ตั๋วมาก่อนแล้วนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเวลาเราจะซื้อตั๋วเครื่องบิน เราก็สามารถซื้อแบบออนไลน์ได้ เราซื้อตั๋วจ่ายเงินแล้วเขาก็จะส่งตั๋วเครื่องบินเนี่ยมาให้เราผ่านทางอีเมล แล้วเราก็สามารถปริ้นหรือว่าใช้รูปถ่ายเนี่ย เมื่อไปถึงสนามบินเราก็เช็คดูว่า อ๋อ ตั๋วเราเนี่ยต้องไปเช็คตรงช่อง A ช่อง B ช่อง C หรือช่องไหนกันแน่นะ เราก็ต้องดูสถานที่ด้วยว่าเราจะไปที่ไหนนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องถูกเช็คพาสปอร์ตนะคะพาสปอร์ตที่เราเคยเรียนไปชั่วโมงที่แล้วอะเนาะ จะมีพาสปอร์ตคือหนังสือเดินทาง แล้วก็จะมีตั๋วนะคะ เขาจะเช็คอยู่ประมาณนี้ เมื่อเขาเช็คเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะไปตรวจกระเป๋า เวลาเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย เราก็ต้องมี backpack นะคะ หรือว่า suitcase นั่นก็คือกระเป๋าใบใหญ่ บางคนถ้าไปแค่ไม่กี่วันก็อาจจะเป็น backpack ก็ได้ หรือบางคนเนี่ยถ้าไปต่างประเทศเลยมันก็จะต้องเยอะนิดนึงใช่ไหมคะ ก็จะต้องอาศัย suitcase นะคะ ก็คือกระเป๋าเดินทาง เขาก็จะไปเข้าเครื่องตรวจเหมือนภาพที่ 4 ประมาณนี้นะคะ คล้ายๆเลยนะ พอเข้าเครื่องตรวจเนี่ย เครื่องตรวจก็อัจฉริยะมากนะคะ ก็จะมีเครื่องสแกนของที่อยู่ในกระเป๋าเราว่ามี อุปกรณ์หรือของมีคมหรือเปล่า อย่างเช่นมีดกรรไกรตัดเล็บอะไรเหล่านี้ค่ะ เราไม่สามารถเอาไปด้วยได้นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นของมีคมและอาจจะเกิดอันตรายกับผู้อื่นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีสิ่งเหล่านี้ปุ๊บเขาจะให้เอาออกทันทีนะคะ และของเหลว เช่นน้ำน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะพกได้แค่ไม่เกิน 100 ml เท่านั้นเองเนาะ แล้วก็แต่ละสายการบินและแต่ละเที่ยวบินเนี่ยก็จะมีการจำกัดน้ำหนักของกระเป๋าของเรา สมมุติตัวกระเป๋าเราเนี่ยรวมสิ่งของนะคะ มีทั้งหมด 50 กิโลนะคะ ชั่งไปโอ้โหใบใหญ่มาก 50 กิโล แต่ในตั๋วที่เราซื้อไว้เนี่ยกำหนดไว้ว่าฟรี กระเป๋าน้ำหนัก 30 กิโล แต่ถ้านักเรียนเกิน 30 กิโลเนี่ยเขาคิดตังทันทีนะคะ คิดเป็นกิโลด้วยก็ค่อนข้างราคาสูงนิดนึงเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องศึกษาดีๆนะคะ เวลาจะไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดที่ไกลๆนะคะ ก็หลังจากนี้ พอตรวจของเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เราเนี่ยไปรอที่ gate เขาใช้คำว่า gate นะคะ ก็คือเหมือนกับเราไปรอที่ท่ารถอะค่ะ ก็คือรอที่ท่ารถว่าเครื่องบินเนี่ยจะมากี่โมง ซึ่งการเดินทางขึ้นเครื่องบินเนี่ยไม่ใช่ว่าเดินทางก่อน 15 นาที 20 นาทีนะคะ เราจะต้องมาถึงสนามบินแล้วก็เช็คอิน เขาเรียกว่าเช็คอิน เช็คอินก่อนเนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะต้องมีเวลาเตรียมตัวมารอที่สนามบินแล้วนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะตกเครื่องก็ได้เนาะ gate เนี่ยก็จะมีเวลาปิดด้วยนะคะว่าเรามานั่งรอเนี่ยก็จะมีช่องทางพาขึ้นไปบนเครื่องบินนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะเราคร่าวๆ ทีนี้เราลองมาดูสถานการณ์แรกนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ภาพแรกมีคุณลุงนะคะ แล้วก็มีเด็กผู้ชายเนี่ยสนทนากัน คุณลุงนี้นักเรียนสังเกตได้เลยใช่ไหมคะว่าเขาทำอาชีพอะไร ก็คืออาชีพ security นั่นเอง หรือว่าอาชีพ พนักงานรักษาความปลอดภัยนะคะ เด็กๆเด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยก็ถามว่า excuse me, where's the restroom? คำว่า excuse me นะคะ แปลว่าขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเราทำเขาเจ็บแล้วเราขอโทษ แต่เป็นการขอโทษที่แสดงถึงการมีมารยาทว่าขอโทษนะครับ แล้วเรามีคำถามนะคะ Where's the restroom? ห้องน้ำไปทางไหนครับ Where แปลว่าที่ไหน The restroom แปลว่าห้องน้ำ ห้องน้ำไปทางไหนครับ คุณลุงผู้ชายก็เลยบอกว่า It's over there. It's over there next to the telephones. อ๋อ มันอยู่ทางนั้นครับ Next to แปลว่าถัดจาก the telephones ก็คืออยู่ถัดจากตู้โทรศัพท์ทางนั้นครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังสำเนียงจริงๆกันนะคะ
Page 12. D. Dialogue 1. Listen and point.
Excuse me, where's the restroom?
It's over there, next to the telephones.
เป็นอย่างไรบ้างคะ
Now, listen and repeat.
ทีนี้เขาให้เราพูดตามค่ะ
Excuse me, where's the restroom?
It's over there, next to the telephones.
เป็นอย่างไรบ้างคะ ฟังทันกันไหมเอ่ย เด็กผู้ชายบอกว่า excuse me ขอโทษครับ where's the restroom ห้องน้ำอยู่ทางไหนครับ It's over there ถ้าสังเกตจากมือคุณลุงนะคะ It's over there ตรงนั้นครับ next to the telephones อยู่ถัดจากตู้โทรศัพท์นั่นเอง อันนี้ก็เป็นบทสนทนาสั้นๆง่ายๆนะคะ เป็นแค่จำลองสถานการณ์ว่าถ้านักเรียนเนี่ยได้ไปเจอสถานการณ์ที่เราหาห้องน้ำคือไม่ไหวแล้วนะคะ ก็คือหาห้องน้ำแล้วหาไม่เจอ นักเรียนก็สามารถถามรปภ.นะคะ หรือว่าบุคคลแถวนั้นก็ได้ว่า excuse me where's the restroom where the อะไรก็ว่าไปว่านักเรียนเนี่ยมองหาร้านอะไรนะคะ ประมาณนี้ ส่วนการตอบเนี่ยเราก็จับใจความฟังได้เลย it's over there over there ก็หมายถึงตรงนู้นหรือตรงนั้นนะคะ next to หมายถึงถัดจาก the telephones เนาะ ต่อมาเรามาดูภาพต่อมากันเลย นักเรียนตั้งใจฟังแล้วก็อย่าลืมออกเสียงตามด้วยนะคะ
Page 12. D. Dialogue 2. Listen and point.
Did you bring your flashlight?
Yes, I did. No, I didn't. I forgot mine.
Now, listen and repeat.
Did you bring your flashlight?
Yes, I did. No, I didn't. I forgot mine.
เมื่อกี้นักเรียนพอจะเดาบทสนทนานี้ออกไหมคะ ดูจากรูปภาพแล้วนะคะ <coughs> ว่าเขาพูดคุยถึงเรื่องอะไร อันดับแรกเลยถ้านักเรียนจำคำว่า flashlight flashlight นะคะ แปลว่าไฟฉายเนี่ยนักเรียนก็ทราบทันทีว่าเขาคุยถึงเรื่องไฟฉายแน่นอน ก่อนอื่นเลยเนี่ยผู้ชายที่ใส่เสื้อสีแดงนะคะ น่าจะเป็นคุณครูเนาะ คุณครูคิดว่านะคะ น่าจะเป็น teacher teacher ถามว่า Did you bring your flashlight? Did you bring คุณได้นำไฟฉายของคุณมาไหม Your flashlight your flashlight คุณได้นำไฟฉายของคุณมาไหม เด็กผู้หญิงเสื้อชมพูก็เลยบอกว่า yes I did ใช่ค่ะ หนูเอามาค่ะ ก็โชว์ flashlight เลย แต่คุณผู้หญิงที่นั่งอยู่บนเก้าอี้เนี่ย เขาก็บอกว่า no I didn't แค่นี้นักเรียนก็เดาได้แล้วว่า no แปลว่าไม่ I didn't ฉันไม่ได้เอามาเลย I forgot mine ฉันลืมหยิบของฉันมา I forgot mine ก็คือลืมของฉันนะคะ forgot แปลว่าลืมนั่นเอง ต่อมาค่ะ dialogue นี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเช็คอะไรสักอย่างให้นักเรียนฟังดูนะคะ
Page 13. D. Dialogue 3. Listen and point.
May I see your ticket and passport, please?
Here they are. When do we arrive in Australia?
The plane lands at 10 o'clock.
Now, listen and repeat.
May I see your ticket and passport, please?
Here they are. When do we arrive in Australia?
The plane lands at 10 o'clock.
เมื่อกี้นะคะก็เป็นการสนทนาระหว่างเด็กผู้หญิงเสื้อสีเขียวนะคะ แล้วก็คุณลุงนะคะที่ใส่เสื้อสีแดงที่เหมือนจะเป็นพนักงานนะคะ ก็เขาบอกว่าประโยคแรกบอกว่า May I see your ticket and passport please? นักเรียนสังเกตคำว่า ticket ticket แปลว่า ตั๋วหรือบัตรนั่นเองนะคะ and และ passport passport ก็คือหนังสือเดินทางที่ครูอ้นบอกว่าเวลานักเรียนจะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยนักเรียนจะต้องมีนะคะ เขาก็บอกว่าผมขอดู ticket and passport ได้ไหมครับนะคำว่า please เป็นคำที่ขอร้องนะคะ เป็นคำสุภาพ ขอดูได้ไหมครับ เด็กผู้หญิงเลยบอกว่า here they are here they are แปลว่านี่ค่ะ แต่นี่ค่ะทำไมเขาใช้คำว่า they เนื่องจากว่าเขาขออยู่2อย่างถูกไหมคะ มีสิ่งของ2อย่างที่เขาขอนั่นก็คือ ticket and passport เขาก็เลยใช้คำว่า there here they are หมายความว่านี่ค่ะ เป็นการยื่นให้ด้วย When do we arrive in Australia? When เมื่อไหรพวกเราเนี่ย we ใช่ไหมคะ พวกเราจะถึงประเทศออสเตรเลียเนี่ย เมื่อไหร่เหรอคะ เป็นการถามถึงเวลา คุณพี่ผู้ชายก็เลยบอกว่า The plane lands at 10 o'clock เขาบอกว่า the plane plane แปลว่าอะไรคะ เก่งมาก The plane แปลว่าเครื่องบิน เครื่องเนี่ยจะ lands ก็คือจะถึงพื้นหรือว่าเครื่องจะลงเนี่ย เวลา 10 o'clock ก็คือเวลา 10 นาฬิกานั่นเอง อันนี้ก็เป็นการถามเวลาก็ได้นะคะ ประมาณนี้เราลองมาดูอีกหนึ่ง dialogue ค่ะ
Page 13. D. Dialogue 4. Listen and point.
Is this your suitcase?
No, it's not. It's hers.
Now, listen and repeat.
Is this your suitcase?
No, it's not. It's hers.
คุณประโยคนี้ไหมคะ เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เจอกันอยู่เนาะ ประโยคนี้เนี่ยคุณผู้หญิงพนักงานนี้ถามว่า Is this your suitcase? Is this your suitcase? เป็นประโยคคำถามนะคะ ขึ้นต้นด้วย verb to be เพราะฉะนั้นจะต้องตอบเป็น yes หรือ no ถ้าขึ้นเสียงสูงตรงท้ายประโยค นักเรียนสามารถตอบ <laughs> sorry ตอบ yes หรือ no ได้เลยนะคะ ประโยคนี้ถามว่า นี่เป็นกระเป๋าใบนี้เนี่ย เป็นกระเป๋าของคุณหรือเปล่าคะ เด็กผู้ชายเลยตอบว่า no it's not it's hers อ๋อ ไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่ของผม it's hers แปลว่ามันเป็นของหล่อนครับ ของหล่อนก็คือคนนั้นนั่นเองนะคะ ก็อันนี้เป็นการถามกระเป๋า สถานการณ์นี้เนี่ย เป็นสถานการณ์ที่เมื่อเราเครื่องลงแล้วนะคะ ขอเล่าย้อนกลับว่าพอถึงเครื่องขึ้นเครื่องเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเครื่องลงนักเรียนจะต้องมารอรับกระเป๋าของตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าลงเครื่องแล้วไปถึงไหนตอนไหนนะคะ สรุปลืมกระเป๋าไว้ที่สนามบิน ก็จะทำให้เราเสียเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อนักเรียนถึงเครื่องแล้ว นักเรียนก็จะต้องมารอรับกระเป๋าตรงนี้ กระเป๋าก็จะไหลมาเรื่อยๆ เหมือนร้านชาบูชิอะค่ะ ถ้านักเรียนเคยไปกินนะ ร้านบุฟเฟ่ในห้าง มันก็จะไหลมาเป็นจาน มีปลาหมึก มีกุ้ง มีอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกันเลยค่ะ กระเป๋าก็จะไหลมาเรื่อยๆ นักเรียนก็คอยดูว่ากระเป๋าของเราเนี่ยอยู่ตรงไหน ทีนี้ถ้ามันไม่มีเจ้าของหยิบไปเนี่ย สายพานมันก็จะวิ่งวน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 อยู่ประมาณนั้นนะคะ ก็นี่เลยนะคะ เป็นการถามถึงกระเป๋าเมื่อเครื่อง landing แล้ว ส่วนภาพด้านหลังนักเรียนสังเกตเห็นท่านรอคุณรปภนะคะ แล้วก็จะมีลูกค้านะคะ ก็คือคนทั่วไปเนี่ยเดินเข้าเครื่องอะไรสักอย่างนะคะ ตรงนี้เป็นการสแกนตัวเรานะคะ ว่าเราเนี่ยพกของมีคมพกสิ่งต้องห้ามหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นของมีคมอะไรต่างๆอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีดหรือปืนหรือของมีคมที่เป็นอันตรายอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสแกนแล้วเครื่องดังนะคะ จริงๆแล้วเข็มขัดถ้าใครใส่เข็มขัดที่มันเป็นเหล็กหัวเหล็กอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็ไม่ผ่านนะคะลูก เพื่อนคุณครูครูเคยไปเนาะ แล้วเพื่อนครูเขาใส่เข็มขัด ไม่ผ่านค่ะ ต้องเอาออก แล้วเอาออกไม่ใช่เราเอากลับได้นะคะ เอาออกคือเอาทิ้งเลย ก็คือเอาทิ้งไว้ที่สนามบินเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาจะเดินทางไปไหนสักที่เนี่ย แล้วถ้าเป็นครั้งแรกนักเรียนต้องศึกษาดีๆนะคะ ก็บทสนทนาของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับในสนามบินเนาะ จริงๆภาพเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเลย แต่ว่าคุณครูอ้นก็ได้ให้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์เกี่ยวกับการ ใช้ชีวิตในสนามบินนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ละเอียดมากก็จะเป็นคร่าวๆให้นักเรียนได้รับทราบเนาะว่าอ๋อขึ้นเครื่องต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ มันไม่ได้ง่ายเหมือนแบบเราซื้อตั๋วรถตู้หรือว่ารถโดยสารทั่วไปแล้วขึ้นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีกฎเยอะมากๆเนาะก็เดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปเลยค่ะ ช่วง practice time ช่วง practice time นะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือ activity book ขึ้นมาเลย activity book อยู่หน้านี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทักษะการฟังนั่นเองหรือว่า dialogues นะคะ ก็เราลองมาดูใน part A ตอนนี้เนี่ยมันมีอยู่ 3 part นะคะ ตอนนี้นักเรียนเนี่ยสามารถแบ่งได้ไหมคะว่ามีกี่ part นักเรียนสามารถสังเกตทางซ้ายมือด้านบนที่จะมีตัว A B C นะคะ part แรกคือ part A part ที่ 2 คือ part B และ part ที่ 3 คือ part C ในส่วนแรกนะคะ เราลองมาดู part A ก่อน part แปลว่าส่วนเนาะ ในส่วนของ A เขาบอกว่า listen listen and number ให้นักเรียนฟังแล้วก็ใส่หมายเลขเรียงตามลำดับเหตุการณ์ที่คุณครูอ้นเนี่ยจะอ่านให้นักเรียนฟังต่อไปนี้เนาะ ถ้าบทสนทนาที่ครูอ้นอ่านเนี่ยตรงกับภาพไหนนักเรียนใส่หมายเลขนั้นได้เลยนะคะ สมมุติว่าคุณครูอ้นอ่าน number one ก็คือหมายเลขหนึ่งแล้วคุณครูอ้นเนี่ยก็จะพูดประโยคสนทนาขึ้นมาตามสถานการณ์คล้ายๆเมื่อสักครู่นะคะ แล้วนักเรียนเนี่ยก็เดาว่าอ๋อสถานการณ์ที่ครูอ้นพูดเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ภาพนี้นักเรียนก็ใส่หมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขที่ครูอ้นกำหนดได้เลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็จะทำแบบนี้ไปในทุกๆบทเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนก็จะชินเอง ในบทที่1เนี่ยหลายๆคนอาจจะสับสนกับขั้นตอนการทำแบบฝึกนี้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นคำสั่งที่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย แล้วก็เป็นทักษะทั้ง4ทักษะเลยคือฟังพูดอ่านเขียนนะคะ และส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นทักษะการฟัง เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะต้องทำไปพร้อมๆกับครูอ้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมปากกาเตรียมดินสอได้เลย พร้อมนะคะ Number one ฟังดีๆนะคะ number one จะอยู่ภาพไหนนักเรียนใส่หมายเลขนั้นตรงวงกลมได้เลย Number one Did you bring your camera? Did you bring your camera? Yes, I did. No, I didn't. I forgot mine. อีกครั้งนะคะ Number one Did you bring your camera? Did you bring your camera? No. Oh, sorry. Yes, I did. No, I didn't. I forgot mine.
แค่ได้ยินคำว่า camera นักเรียนก็ทราบแล้วนะคะว่าภาพไหน ต่อมา number two. Number two. May I see your ticket and passport, please? May I see your ticket and passport, please? Here they are. อีกครั้งนะคะ May I see your ticket and passport, please? Here they are. พอพูดถึงคำว่า ticket กับ passport รู้ทันทีเลยนะคะว่าภาพไหน นักเรียนสังเกตนะคะว่าทุกคำเนี่ยมันจะแทรกอยู่ในบทสนทนาทุกอย่างเลยที่เราเรียนไปก่อนหน้านี้ แล้วนักเรียนก็จะสามารถจับใจความได้ทันทีนะคะว่าเป็นภาพไหนเนาะ ต่อมา number three. Excuse me, where's the restroom? It's over there, next to the telephones. Again อีกครั้งนะคะ Excuse me, where's the restroom? It's over there, next to the telephones. นักเรียนอาจจะสงสัยว่าทำไมคุณครูต้องเปลี่ยนเสียงนะคะ ก็เพื่อให้กับเหมาะสมกับสถานการณ์นะคะ เราจะได้แบบอ๋อเดาได้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือว่าเป็นเด็กหรือเป็นคนแก่นะคะ และ number four หมายเลข4สุดท้ายนะคะนักเรียนอาจจะเดาได้เลยเนาะฟังดีๆนะคะ Is this your suitcase? No, it's not. It's his. อีกครั้งนะคะ Is this your suitcase? No, it's not. It's his. เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการฟังบทสนทนาและนักเรียนเนี่ยก็ตอบเองนะคะ ต่อมา ตรงนี้เป็นช่วง practice time เดี๋ยวเราไปพบกันในช่วง We can do it ค่ะ ช่วง We can do it We can do it วันนี้นะคะจะอยู่กันใน part B และ part C นั่นเองนะคะ เรามาดูขั้นตอนการทำ part B ก่อน part B บอกว่า read, draw a line ตรงนี้มันจะต่อจากเมื่อกี้เลยนะคะ นั่นก็คือช่วง part A อยู่ในหน้าเดียวกันเนาะ แต่คุณครูอ้นเนี่ยจะให้นักเรียนทำเอง โดยคุณครูอ้นจะอธิบายขั้นตอนการทำนะคะ เขาบอกว่า read ให้นักเรียนเนี่ยอ่านแล้วก็ draw a line ก็คือให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่นะคะ ประโยคคำถามและประโยคคำตอบให้ถูกต้องง่ายมากเลยนะคะ นักเรียนสามารถเปิดดู dialogue ที่อยู่ในหนังสือดูตามได้เลยนะคะว่าประโยคไหนเนี่ยถามแบบนี้แล้วจะตอบแบบไหนนะคะ ง่ายมาก ต่อมาเรามาดู part C Part C บอกว่า read read อีกแล้วนะคะ read แปลว่าอ่าน and write write แปลว่าเขียน อ่านและเขียน ให้นักเรียนสังเกตรูปประโยคนะคะ อย่างเช่นข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่า may I see your จุดๆๆๆ and จุดๆ please แล้วก็มีจุดๆๆยาวข้างล่าง นั่นเป็นประโยคคำตอบ ให้นักเรียนดูใน dialogue เหมือนเดิมนะคะ dialogue ในหนังสือนั่นก็คือ conversation ว่า อ๋อ ข้อที่1เนี่ยอยู่ใน dialogue ไหน นักเรียนก็เติมคำที่มันหายไปนะคะ ให้สมบูรณ์แล้วก็เรียบร้อย ข้อที่ 2 บอกว่า excuse me, where's the จุดๆๆแล้วก็เป็นเครื่องหมาย question mark is over there จุดๆๆยาวๆ นักเรียนก็เติมทุกอย่างให้มันสมบูรณ์ตามบทสนทนาในหนังสือนะคะ ง่ายมากเลยเนาะ การเขียนภาษาอังกฤษเนี่ย นักเรียนตั้งใจเขียนนะคะ แล้วก็เขียนให้อ่านออกเนาะ และในแต่ละคำเนี่ยก็จะมีการเว้นช่องไฟ นักเรียนน่าจะเข้าใจแล้วก็รู้จักคำว่าช่องไฟเนาะ เป็นการเว้นวรรคคำนะคะ ภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกับภาษาไทยตรงที่ภาษาไทยในแต่ละคำเนี่ยเราเขียนติดกันเลยใช่ไหมคะ แต่ในภาษาอังกฤษแต่ละคำจะไม่ติดกัน เห็นนักเรียนสังเกตคำว่า may I เห็นไหมทุกคำจะห่างกัน เพื่อให้ทราบว่าอ๋อคำศัพท์คำนี้อ่านแบบนี้ แล้วก็เขียนแบบนี้นะ ประมาณนี้นะคะ คุณครูอ้นก็ฝากการบ้านไว้เพียงเท่านี้ง่ายๆเลย และอย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์ด้วยนะคะ ในวันนี้คุณครูอ้นก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ